เฮ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน ยูมิยะนะวันนี้ผมจะมาจับฉลากโมเดลนะ ผมก็จะมาจับฉลากโมเดลกันนะฮะอิชิบันฟูจินะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าผมจะได้อะไรบ้างนะเกลือไหมคุณผู้ชมมา นี่ target เรา นี่คือ target เรา นี่คือ target เรานี่ก็คือ target ใช่ป่ะตัวนี้เนี่ย380นะ380 บาท เรามาดูกันว่าเราได้เกลือหรือน้ำตาลนะ
ก่อนจะไปรับชมการจับฉลากของผมนะฮะ ผมขออธิบาย Ichiban Kuji ให้สำหรับเพื่อนๆคนที่ยังไม่รู้จักก่อนนะครับสำหรับใครที่รู้จักแล้วกด skip ท่อนนี้ไปได้เลยครับผม ก็ Ichiban Kuji นะครับเป็นการจับฉลากญี่ปุ่นนะครับ รางวัลก็คือโมเดลนะครับผม จากที่ผมสังเกตนะครับ จะเป็นโมเดลเขียนว่า Made in China นะครับ และทำการส่งออกมาประเทศต่างๆ เพื่อทำเป็นรางวัลในการจับฉลากนะครับผม แต่ไม่ใช่เป็นโมเดลที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นและจำหน่ายในญี่ปุ่นนะครับ และโมเดลเหล่านี้ไม่ได้มีวางขายทั่วไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เพื่อนๆต้องจับฉลากนะครับ หรือใครที่จับฉลากได้แล้วอยากจะปล่อยต่อ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้จากพี่ๆน้องๆที่นำมาปล่อยต่อได้เลยนะส่วนรางวัลใหญ่นะครับก็จะเป็นโมเดลต่างๆนะครับ ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 หรือ A B C D แล้วแต่ทางบริษัทเขาจะกำหนดมานะครับ ส่วนรางวัลปลอบใจหรือที่เราเรียกติดปากกันว่าเกลือเป็นรูปภาพการ์ตูนหรือเป็นจานเป็นที่รองแก้ว หรือเป็นรูปที่เป็นผ้านะครับผม แต่ก็เป็นเกลือชั้นดีนะครับ เกลืออันนี้ที่ไม่สามารถหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไป ต้องจับฉลากเท่านั้นนะครับผมถึงจะได้เกลือนะครับผมเกลือชิ้นนี้มีมูลค่านะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่ตรงนี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยนะครับผมการจับฉลากครั้งนี้เป็นการจับครั้งแรกของผมเลยนะครับ ผมไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนนี่คือครั้งแรกของผมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไปรับชมกันเลยครับว่าผมจะได้น้ำตาลหรือเกลือกันนะครับ รอบนี้
ว้าว นี่วันพีซอีกอันหนึ่งดราก้อนบอลก็มีนะนี่ดราก้อนบอล380ดูนี่ โอ้ตัวนี้
คนหนึ่งว่าได้แล้ว
ซ้อม
เริ่มหรือยังคะ
เริ่ม
เดี๋ยวเราก่อน
ก็กดพักก่อนแล้วเพราะเขาขาดจ่ายตังค์ หยิบทีละใบดีกว่านะหยิบทีละใบนะ จ่ายทีละรอบนะ4 รอบทั้งหมดโอเคไหม ไหน สวยมาก มันยังเล่นอยู่เหรอ
เล่นอยู่ อันนี้คืออะไร
ปิดไปก่อนก็ได้เดี๋ยวมันร้อน เดี๋ยวมันร้อน อย่างนี้300
300
งั้นผมต้องจ่ายก่อน
กี่ใบ
เอาไปนี้ก่อน
เอาก่อนดิประเดิมประเดิม
อู้เยอะมาก ชอบสีอะไร
ก็สีแดง
สีแดง นี่นะ380แรก อ่ะชอบสีอะไร
สีแดง
สีแดงเหรอ อ่ะอันนี้ <laughs> มันก็มันสองสีกันแล้วเหรอ ดูนะว่าเกลือ วันนี้ limit เราแค่4 อันนะครับ H เกลือ
เอามันต้องเป็นอะไรอ่ะ
มันต้องเป็นตัวอะไรนะครับถ้าโมเดลตัว A
ถึง E อ่ะ
ถึง E โอเคงั้น อีกอันหนึ่ง เขาจับสองเธอจับสอง
อืม
โอเคมาจับดีเดี๋ยว เอาสีไม่ต้องเอาสีแล้วมีสีแล้ว ไปอ่ะ ไอได้เลย
ไอแผ่น artwork
artwork โอเคเอามาตาตัว คนละใบเขย่าก็ได้ไหม
โอ้ยเยอะมาก เที่ยงขอให้ได้ขอให้โดน
<laughs> มันก็ได้ทุกอันอยู่แล้วปะ
อะไรทางนี้ เฮ้ยลุ้น
ไอ
ไป
นี่มันต้องได้ตัว A ตัว C ตัว E ตัว D ตัว B ใช่ปะ
แกมาเอาตัวซ้าย
เอาแล้วไม่เอาอ่ะ
ไม่ฉันจับอันเดียวพอ
เรามาช่วยให้คนถัดไปเขาได้โมเดลนะพี่ เอาลึกๆหน่อยเผื่อได้ เราเตรียมใจมาแล้ววันนี้ นี่นะ3 2ไปปัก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 
ได้ทีเถอะ
ดี ไม่ได้เลย ไม่เป็นไรเราได้
ก็ได้อะไรอ่ะ
เท่านี้จ่ายก่อนดีกว่า4 ใบ
คุณซื้อค่าชำระมาแล้วใบหนึ่งนะคะจะเป็น2
ครับ
ใบ
แป้วแวว อย่าว่าแต่เกลือเลย
3 ใบ 1,100 เยนค่ะ
มันสนุกมัน
ประมาณ 1,200
อันนี้เหรอคือสิ่งที่ได้เหรอ
ไม่อันนี้มันเป็นเราได้อยู่แล้วโปสการ์ด
ใช่ 1,600
แล้วก็ นี่นะเราเสียไปเท่านี้วันนี้
อ๋อยอ 1,400ได้โปสการ์ดนะได้แค่นี้ เนี่ยสิ่งที่ได้
เดี๋ยว
เอาไว้หัวนอนโอ้โหนั่นไงเราได้ของขวัญแล้ว
รออาทิตย์ต่อไป
โอ้โห
โอ้เยอะมากเลยอ่ะเออไม่ใช่พี่ก็ออก
ที่ก็ออกมาให้นับใช่ไหม
แค่เออมันนับเลย
ไอสองอันค่ะ ตัวนี้จะเลือกลายได้ค่ะ
อ๋อเลือกรายได้ใช่ไหม
ป๋าเลือกเลย
H1 ค่ะ
อันนี้เราได้กี่ใบอ่ะ
เนี่ยเราได้ ไอ เราได้สองอัน
เฮด เฮ้ยเรายังได้โอเด้งอ่ะ
ส่วน A มันจะสุ่มลายข้างในอะค่ะ จะรับเป็นอันไหนดีคะ
โอเคครับ อันนี้เหรอครับ
เอาสีขาว
เลือกได้หนึ่งอันค่ะ
เอาอันไหน
เอาสีขาว
อันนี้นะ
อันนี้ ใช่อยากได้อันนี้อยากได้โอเด้งอ่ะ อยากได้โอเด้ง
เลือกเอาเลย มังกรก็สวย
นี่ไงโอเด้งชอบโอเด้ง
ไหน
โอเด้ง
อ่ะโอเค
แล้วอันนี้ก็ได้ใบหนึ่งใช่ไหม
I 2 H 1
นี่ไงโอเด้ง
ต้องเป็นโอเด้งคนเดียวเท่านั้นเหรอ
เออก็เล็งคนเดียวอ่ะไม่ได้เล็งคนอื่น
ในข้างหลังมันมีอะไรอื่น
อ๋อลูกชาย นั่นลูกชายเขา พี่แล้วถ้าว่ารอบเนี้ยมันหมดแล้วมัน
อีกอัน
อ๋ออีกอันหนึ่งใช่ไหม
อีกอันหนึ่ง
เอาคนไหนอ่ะ คนนี้ก็หล่อนะคนนี้ก็หล่อนี่ลูฟี่นะ
เอาลูก
โอเด้ง
เอามีตัวสีตัวเล็กๆไหม
อะไรคือตัวเล็กๆอ่ะเนี่ย
นี่ไง
แม่เขา
นี่ใครเท่ดิ
หล่อ เอาคนไหน
เอาคนไหนก็ได้
อันนี้ไหมชอบไหม ชอบไหม
เออสวยดีนะ
เท่ากันค่ะ
เอาป่ะ
เออสวยไม่เหมือนใครดิ
เอาคนนี้ก็ได้
ของค่ะ
ชุดวันพีซมาใหม่ค่ะเป็น ไคโดกับเบจิ
แต่ที่เราอยากได้เราอยากได้ตัวนี้ เราอยากได้ตัวนี้ เป็นไงบ้างคะ
รู้สึกรู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้
<laughs>
<laughs> รู้ตั้งนานแล้วเพราะว่าดูมาเหมือนกัน ดูมาอยู่
แต่ถ้าเราจับอีกสัก10 ใบเราก็อาจจะได้ก็ได้นะ
ไม่รอดีกว่าเราควรรอ
โอเคเรารอเรารอเรารอ แล้วถามตัวนี้ให้หน่อยราคาเท่าไหร่
งบประมาณ
ถามตัวนี้ให้หน่อยราคาเท่าไหร่
มาถ่ายตรงนี้ ไม่รู้เท่าไหร่อย่ารู้ขี้เกียจรู้
โอ้ยอยากรู้ สินค้าหมดสินค้าหมดสินค้าหมดน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก น่ารักมากเหมือนตะวันเลยอ่ะ เหมือนตะวันเลยอ่ะ
มาเรามาดูกันนะฮะว่าเราได้เกลือประเภทไหนบ้างนะ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะมีเกลือประเภทหนึ่งนะฮะผมได้ตัวอะไรไม่รู้ผมขี้เกียจจำแล้วเพราะว่ามันเป็นรางวัลที่เล็กๆแต่ว่าก็สวยนะโอเด้งนะฮะที่ผมเลือกมาเพราะว่านี่คือ target ผมตั้งแต่แรกนะคุณผู้ชมนะ ต่อมาแฟ้มอันที่สองนะฮะ ก็เป็นแฟนของโอเด้งเช่นกันชื่ออะไรจำไม่ได้นะฮะ อะไรอะไรยะยะอะไรอย่าง แล้วก็นี่ทีเด็ดเลยจำไม่ได้เหมือนกันแฟ้มนะฮะ ปุ๊บตัวต่อไปอะไรเอ่ย เป็นอันนี้เป็นเหมือนเป็นรูปปะหรือพี่แผ่นวางเมาส์เนี่ย เป็นรูปติดฝาผนังนะ ฝาผนังอะไรสักอย่างเป็นรูปโอเด้งเหมือนเดิมพูดเลยรางวัล H นี่ไง รางวัล H ได้ตัว H มานะ อันนี้เป็นรางวัลตัว I I รางวัลเล็กนะ นี่นะ ต่อมาก็เป็นเหมือนเป็นแผ่นเป็นแล้วเป็นเซรามิกนะเป็นที่รองแก้วหรืออะไรสักอย่างอัน
แล้วตัวนี้ลายสวยอยู่
เป็นรางวัล G แต่ก็ถือสำหรับเราถือว่าไม่สวยเพราะเราเล็งแค่ตัวละครตัวเดียวก็คือโอเด้งเพราะเราชอบตัวเดียว
เราได้ลายนี้แหละ
ลูฟี่เราก็ยังเฉยๆเป็นรางวัล G นะคุณผู้ชมนะครับอันนี้ของแท้นะจ๊ะของ ญี่ปุ่นนะจ๊ะ นี่ได้4อย่าง ได้มา4 1 2 3 4ถ้าจริงๆเราได้โมเดลรอบต่อไป ถือว่าคุ้มพวกนี้คือ ถ้าหยิบรอบต่อไป380เนี่ย ก็คือ ทั้งหมดเนี่ยคุ้มโมเดลตัวตกละตัว 2,000 กว่าบาท คุ้มถือว่าคุ้มเพราะสเกลใหญ่มาก นะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปว่าเราจะได้โมเดลกันจริงๆหรือเปล่านะเพราะว่ามาอีกรอบแน่นอนไม่ยอมแพ้
หมดไปแล้วค่ะ
นี่นะเพื่อนๆเรากลับกันมาอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้แวะมาซื้อของก็เลยแวะมาอีกรอบนึงนะ ตอนนี้เหลือแค่นี้นะ นี่นะ นี่คือน้ำตาลของเรา <laughs> นี่คือน้ำตาลของเรานะ นี่แถวนี้เกลือนะ เกลือนะ เกลือนะ โอเคนะ เดี๋ยววันนี้เอาจัดกี่ใบดีวะ สัก5ใบพอนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ฮะ นี่ฮะ
おでん二刀流。桃源白滝。
นี่ฮะ นี่ฮะ รูปไปก่อนรูปไปก่อน มันต้องได้ดิวะ โอ้โห มัน
ค่ะ
ครับ นี่นะ โดนไปอีก 1,900 ดูนะ มาดูกันนะ
เดี๋ยวยังไงรบกวนลูกค้าหยิบขึ้นมานะคะ5ใบแล้ววางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
โอเค
ค่อยๆเปิดทีละใบนะคะ1ใบค่ะ2ใบค่ะ3ใบค่ะ
ได้ดีนะ เฮ้ย ดี ดีนะฮะ โอ้โห
へへ。
ได้ดีฮะ ได้ดี โอ้ดีใจมาก มาใบต่อไปนะฮะ โอเด้งนะฮะ target เราตัวเดียวเท่านั้น เอ้า
เหลือ2ตัวนะคะ
<laughs> แตกครับผม
あ、大根がんもちくわに卵。いよよいのよいで食ってそろ煮えてなんぼのあ、おでんにそろ。
よっ、光月や。
โอ้โห วันนี้วันของผมจริง F นะฮะ F โหฟลุกมากเลยจริงๆผมมารอบนึงแล้วเนี่ย ผมโดนไป <laughs> หลายพันเลย
แต่ละคนดวงไม่เหมือนกันค่ะ
เอ้า A ครับ A นี่ตัวไหน
A จะเป็นตรงส่วนของ S แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะค่ะที่วางนั่งคู่กัน
อ๋อ โอเค อันนี้ก็ท็อป
Last one จะเป็นเหมือนกับ A เลยค่ะแต่ว่าสีมันจะสวยกว่า
อ๋อโอเค G นะฮะ โอ้โหวันนี้ เน้นๆนะ
ได้สติกเกอร์ทั้งหมด3ตัวนะคะแล้วก็ S 1 G 1นะคะ
ฮะ นี่วันอะไรครับเนี่ยโอ้โหนี่มันวันอะไรฮะนี่ผมได้ ผมมาเฝ้ารอตั้งนานและแล้วมันก็เป็นของผม <laughs> ผมมันสุดยอดมาก นี่มันคือวันของเรานะตั้งใจว่าจะได้มันก็ต้องได้เห็นไหมคุณผู้ชม เห็นไหมวันนี้คือวันของผม สุดยอด สุดยอดจริง นี่ Demon Slayer ก็มีนะแต่มีคนเอาไปแล้ว นี่ครับพี่เขากำลังเอามาให้นี่
อันนี้จะเป็นตัวรางวัล A นะคะ
โอเคครับ นี่ฮะ ไม่ได้ได้แค่น้ำตาลนะ เราได้ซุปเปอร์น้ำตาลวันนี้ คือจริงๆอ่ะตัวนี้ก็สวยมากเลยนะฮะแต่ว่าจริงๆผมชอบ
ใช่ค่ะ จริงๆรางวัลดีวันนี้ก็ออกไปแล้วค่ะตัวหนึ่ง
ใช่ผมเห็นเพราะว่ารอบก่อนผมมาอันนี้มันเหลือมันว่างทั้งสองอัน
ใช่ค่ะวันนี้เพิ่งออกไปเลยค่ะ
แต่จริงๆผมชอบอยู่ตัวเดียวไง ผมไม่ได้ชอบตัวอื่น
เห็นว่าเซตนี้คนจะชอบเป็นโอเด้งมากกว่า
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม <laughs> พอดีไม่ได้อยู่สายวันพีซเท่าไหร่
ดูอะไรอยู่ฮะ
ปกติจะดูพวกยายบ่าอะไรพวกนี้เนี่ยแหละค่ะจะเป็นแบบว่าง่ายกว่าเดี๋ยวสักครู่นะคะ
อ๋อ ครับ ได้ครับได้
เอารางวัล
คือจะบอกว่าเนื้อเรื่องเขาทำออกมาดีอ่ะ
เพราะว่าดูของวันพีซไปตอนเดียวก็รู้สึกว่าจะไปแกนไลน์แล้วไม่ไหวละ
อ๋อ
มันค่อนข้างไหลนิดนึงอะค่ะ
โหมือดีมากอ่ะ วันนี้แบบ ดวงดีมากอ่ะคุณผู้ชมผมดวงดีมากนะฮะวันนี้นะ คือเราตั้งใจมาว่าต้องเอานะฮะเรามาเคลียร์
Say again?
มาเคลียร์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 
Say again?
มาเคลียร์
Say again?
มาเคลียร์กันหลายวันแล้วจริงๆได้นะฮะโอ้โห มันฝัน
ด้านนี้นึงนะคะ
อะไรนะฮะ
ตัวรางวัล F มันจะสุ่มอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ F อันนี้เหรอฮะ
S จะเป็นตัวเล็ก
อ๋อตัวนี้ก็ได้ฮะ
แล้วก็ G จะเป็นจานรองแก้วค่ะจะมีอยู่สองแบบถ้าจะแบบไหนคะมันจะสุ่มด้านใน
อ๋องั้นผม อันนี้ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ จริงๆมันตายแล้วนะตัวเนี้ย ไอ้ซามูไรตัวเนี้ยแต่คือด้วยความเนื้อเรื่องเขามันเท่มาก ผมก็เลยชอบ
เพราะเห็นพอชุดนี้มาทุกคนเขาตามล่าดีกันหมดเลย
ใช่
เห็นแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ก็จริงๆนี่ผมก็กะว่าไปปล่อยต่อเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้
อ๋อเก็บไว้ต้นนึงแล้วปล่อยต่อสบายใจกว่าค่ะ
ใช่ใช่ครับแต่จริงๆถ้า คือลึกๆผมอะชอบมากเลยจริงๆถ้าตั้งไว้บนบ้านอ่ะเหมือนสิงโตหน้าบ้านอ่ะมันก็ต้องตั้งสองตัว <laughs> ผม
อันนั้นน่ะ
เออ
อีกนิดนึงน่าจะแบบว่าเรียกโชค
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากถ้าเพราะว่าตัวนี้ผมปลื้มเขาอยู่แล้วไง ถ้าตัวไม่ปลื้มก็อาจจะปล่อยแต่นี่ปลื้มถ้าขายไม่ออกก็ไม่เป็นไรเก็บเองได้
น่าจะเก็บไว้ดีกว่า
แต่รอบก่อนที่ผมได้ไปผมไม่ได้อะไรเลยผมมามือเปล่าผมได้ไปแต่พวก
วันนี้พกดวงมาแล้วค่ะยินดีด้วย
ใช่คือ รูปมันรูปหลายทีแล้วกล่องเนี้ย
ของแต่ละบอร์ดเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้แต่แนะนำว่าให้ระบุบอร์ดที่อยากรู้ไปเลยแล้วก็ระบุสาขาที่สะดวกไป
นี่นะ นี่นะ เราเอาไปแล้วนะ เอาไปนอนกอดกันคืนนี้ <laughs> แล้วก็อันนี้ตัวหนึ่งของเรา แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง โอ้โหมันสุดยอดจริงเลยอ่ะ โอเคครับวันนี้ก็จบกันเท่านี้นะเราได้หลายตัวละพอละวันนี้ฝันดีนอนสบายใจเสียตังค์ <laughs> โอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม
見えてなんぼの。